สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุทุกคนหลังไม่ได้คลิปมาหลายวันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยสิมาใส่แว่นตาอย่าง
อย่าลืมด้วยนี่เด้อ สุดกับของเอาสุดไผ่
ฉันนี่แหละ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราเดินทางต่อที่อำเภอสำโรง อุบลราชธานีนะครับ พรุ่งนี้ส่งค่ารถพวก <laughs> ส่งค่ารถพวกเราได้นะคะเพราะว่าพวกเราจะทำการเดินทาง หลังจากเสร็จงานที่สำโรงเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านนะครับสามหนุ่มสามหนุ่มสกลนคร ก็มีมานะมีก้าแล้วก็มีโจอี้มานะก็จะไปทำธุระก้าก็ ลาพักประมาณ3 วันครับลาพักผ่อน3 วัน ส่วนน้องโจอี้ก็ ลายาวครับเพราะน้องก็ต้องไปทหาร เตรียมตัวไปทหาร
เออฉันเอาแต่ที่นอน
โอ้ยใส่ใจร้องเพลงอยู่นั่นล่ะ ไม่ได้ไปใส่ดอก
ฉันเห็นหอยอยู่
อีหยังเห็นหน่อย
ว่าแม่นอันของน้องไหม ของน้องไหม เป็นตาย่าน
ก็ทยอยแดนก็ทยอยเก็บของกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ใต้เวทีก็โล่ง
แต่มึงว่ามึงอื่นจะรับเรื่องอย่างบ่
เอา
เอาไปไหมเอาของ กูบอก
ซุ่ม
มันมีกล่องนะเมียก็จะว่า
<laughs> ซุ่มเอา แม่นบ่ซุ่มลำเลียงบ่
เอาไปเก็บนะนำดู กูบอกจะไปรถอยู่
ซุ่มลำเลียงบ่
ก่อน กูกินแล้วด้วยอันนี้เด้อ เดี๋ยวคุณจะเอาไปอยู่
อันเงินเหรียญนั่นเออดีเด้อ อันมือนั้น เห็นฮือตาคือละอุ้ยฮืออยู่มันเหรียญกันนะ
บอกเก็บ
เห็นใส่อันร่างกาย
ไปค่ะไปรถบัสกัน รถบัสก็จอดอยู่ข้างนอกคุณได้มื้อนี้
ว่าไปหาแง่งหลาย ตกน้ำบนบ่พี่
ลุงพูดอะไรนี่
เป็นตาย่านเถอะ
อิหยังนี่สู
ให้บาปไม่พ่อโลก
จอกแหน่ผู้ใดล่ะ <coughs> โอ้ยเนาะวาสนาเพิ่นเนาะ
เกิดมาเป็นหมอลำคงมีกรรมมาก่อน
อุ้ยมานะ
อะไร
ไปอันนั้นให้หน่อยแก้วน้ำหน่อย
ไปใส่
ลิ้นอันน้ำฮอนให้แน่นะ จะไปกินพ่อจะไปกินโอวัลติน
นั้น
ขอน้ำร้อนหน่อยนะคะ
กาในกานอกกานอก
กาในกาใน
การนอกร้อนอยู่
กาในเอากาใน โอ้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 
ลายปะ
เครื่องหนึ่ง นี่แหละซื้อแก้วโอ้ แก้วที่มันเล็กๆเก็บความร้อนเวลาเราอยากกิน เอาไปชงโอวัลติน ขอบคุณนะคะที่เอาไว้ให้
บรรยากาศหน้าบ้านยามเช้าบรรยากาศหน้าบ้าน
อะไรนะ จิบกาแฟหน้าบ้าน
ยามเช้า
อุ้ยปลาเป็นตะไลหายเบิ่งเนี่ย สะ
สติ๊กเกอร์องค์อิงมี30แผ่นสุดท้ายถ้าใครจะประมูลก็รีบมาประมูลเอานะ
เอามา
เออ
มันนี้รถล่างอยู่1 กิโลเมตร
งานเรียนไทยอะไรได้กำไรไหมคะเมื่อคืน
โอ้ได้4 ล้านกว่า
เก็บแต่ปม องยัง
เริ่มไอกันแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันพอแต่ฝุ่นพองานฝุ่นมา
มาหลายปีไม่มีเรื่องเลย
อุ้ยจะเป็นอาทิตย์ติดต่อกันปั๊ด
อะไรนะ
พอเฮาฟอแต่ฝุ่น มาเป็นอาทิตย์เราแบบ เริ่มจะไอกันแล้วตอนนี้
เหตุไฉนฉันมาฟังลำนี้ไป เฉยๆ กลับเถอะนะไม่มาอะไรให้มันเหมือนเคย
พ่อค้าคะขายดีไหมคะเมื่อคืน พอได้ยูโรพอได้เลยเซฟนิดนึงค่ะ ตู้ตัวนี้เท่าไหร่อ๋อไม่รู้ใช่ไหมคะ บ้านเรียน
ขอบคุณพ่อกันชัยที่เลี้ยงน้ำน้องมานะ
ขอยืมก่อน
ขออิ่มก่อน
ขอยืมก่อนครับ
เจ้าของใจคลิปในมือละ หลายหมื่น
ถึงพันก็รู้แล้วทุกวันนี้
หลักพันแล้วใช่ไหม
หลักพันก็รู้แล้ว
นี่คือหลักสิบค่ะตอนนี้
รถอยู่ไหนนะ
รถอยู่นี่ อยู่ฝั่งนู้น อยู่ท้ายรถบัสนู่น เออ โอ้ป้าป่ากลับด้วยหน่อย หน้าขาวจังเลยผู้ชาย ขาวกว่ากระเทย เอามาเอามา จะไปรถแล้ว ก็รถมันอยู่คนละทาง ร้อนไหม
นี่ถือถือมือนะ
โอ้ย จับกัน แป๊บหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ถ่ายรูปก่อน ไม่เห็นมาอะไรเลย ค่ะ ส่งน้องแค่นี้นะครับเพราะว่าน้องจะไปอาบน้ำแล้วก้าก็จะไปรถแล้วครับ วันนี้ต้องรีบไปอันเทศธุระซักพงซักผ้าซักแพร เตรียมสิ่งคงเตรียมเตรียมสิ่งเตรียมของครับเพราะมื้ออื่นกลับบ้าน ก็เลยจะแวะไปซักผ้าก่อนจังเดินทางไปงาน จากนี้ไปงานก็60โลครับ50กว่า60โลเองไม่ไกล นี่บรรยากาศ รถหมอลงหมอลำกระจอดนี่แหละครับ รถศิลปิน ช่วงนี้กับเมื่อยครับบ่ได้ถ่ายบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดเมื่อยมีแต่นอนพักผ่อนมื้อนี้ก็ตื่น5 โมงเกือบ6 โมงเพราะเมื่อยหลาย นอนหลายมันก็เลยเมื่อย แต่ว่าเราออกงานทุกวันแล้วเราก็ไม่ได้ค่อยได้พักผ่อนนะครับ มันก็เลยแบบว่าเลิกปุ๊บเก็บของปั๊บอาบน้ำนอนจั่งซี้แหมพี่น้องมันเมื่อย มันก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเด้อครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วนะครับสักพักหนึ่งก็จะ ไปหาเจ๊ปอแล้ว น้ำไหลแรงไหมอะพี่แอน
หาเนี่ยเก็บไว้เปิดออกมาก่อน
โอ้มีหอดแพมเพิร์ด เอาพี่น้องคลิปนี้กะบ่มีหยังครับ ฝากไว้แค่นี้ล่ะฝากจั่งใดก็ยังอั่นอย่าฟ้าวถิ้มอย่าฟ้าวปะเด้อครับ ที่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเมื่อยเมื่อยอีหลี จั่งใดก็อย่าถิ้มอย่าปะกัน <laughs> เข้ามาเบิ่งให้แหน่เด้อครับ เดือนนี้อาจจะเป็นแบบขอเวลาอั่นพักผ่อนเจ้าของแหน่จักหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับแบบ กลับไปพักผ่อนคราวนี้นี่แหละ ไปบ้านน้องมานะไปหยังมาอั่นก็กลับมาก็สิมากลับมาลุย YouTube คือเก่าแล้วครับ หลังจากวันที่ 21 นะครับ ก็โอ้แต่มันก็เริ่มปลายเดือนแล้วเนาะก็บ่เป็นหยังครับ ถ้ากลับมาลุยแบบลุยคือเก่าแล้ว เอาคลิปพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ให้ดูบรรยากาศก่อนไปนะครับ